สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sa payakorn หรือสาไพ่ทาโร่นะคะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงรายเดือนของชาวราศีมีน ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ราศีมีนก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม มีนาคมถึง สิบสอง เมษายนนะคะ ซึ่ง <coughs> การทำนายดวงนี้เป็นดวงโดยรวมโดยกว้าง อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ดูอย่างมีสตินะคะ สาได้ อธิษฐานแล้วก็หยิบไพ่ไว้ให้แล้วนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน อย่าลืมนะคะ การทำนายดวงนี้เป็นดวงโดยรวม ดวงโดยกว้าง อาจจะตรงไม่ตรงบ้างดูอย่างมีสตินะคะ จะดูในเรื่องของการงาน ดวงทั่วไป การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ โชคลาภนะคะ ก่อนอื่นเลยเรามาดูกันก่อนว่าไพ่ที่ได้มีอะไรบ้างนะคะ ไพ่ที่สาหยิบให้นะคะ จะมีไพ่ ไพ่ใบแรกจะเป็นไพ่เจ็ดเหรียญ เจ็ดเหรียญนะคะ มีไพ่เจ็ดเหรียญ มีไพ่คิงถือไม้เท้า The Tower นะคะ หนึ่งดาบค่ะ ห้าไม้เท้า เดวิลค่ะ เจ็ดดาบ ไพ่ The Fool แล้วก็ คิงถือเหรียญ แล้วก็สุดท้าย Judgment ค่ะ ไพ่ใหญ่อิทธิพลค่อนข้างจะเยอะ ไพ่ใหญ่ของคุณน่ะจะได้ไพ่ Tower Devil นะคะ The Fool แล้วก็ Judgment ค่ะ เนาะ ถ้าดูโดยรวมนะคะ โดยรวมนะคะ โดยรวมจะบอกเห็นได้ว่า คุณน่ะเป็นคนคิดเยอะ เป็นคนวิตกกังวล คิดเยอะคิดมากวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องของ การใช้จ่ายเงิน การบริหารจัดการเรื่องเงิน คุณค่อนข้างจะเป็นคนที่ที่มีวินัยมีระเบียบในเรื่องของการใช้เงิน นะคะ คุณค่อนข้างจะคิดเยอะ ค่อนข้างจะคิดมาก แล้วก็จัดการกับระเบียบของในเรื่องของการเงินได้ดีนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการงานนะคะ ไพ่คิงถือไม้เท้าขึ้นมา การงานของคุณดีนะคะ โดยรวมการงานของคุณดี การงานมั่นคงนะคะ การงานดี การงานมั่นคง ให้ระวัง ระวังอุบัติเหตุ ระวังเสียเงินเสียทอง ระวังอุบัติเหตุนะคะ มีไพ่ The Tower ขึ้น อ่า ระวังเกิดการเสียเงินเสียทอง ระวังอุบัติเหตุนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ คุณอาจจะแบบ อ่า คุณอาจจะเป็นคนที่ อ่า สู้ คุณอาจจะเป็นคนที่ได้ รับโอกาส ในการที่จะต้องสู้ ต้องฝ่าฟัน ปัญหาอุปสรรคต่างๆนะคะ แล้วก็มีไพ่ห้ามไม้เท้าขึ้นมางานคุณค่อนข้างจะเยอะ งานคุณยุ่งนะคะ ยุ่งงานเยอะ เหนื่อยไม่เหนื่อยนะคะ ในเรื่องของ <coughs> สิ่งที่ต้องระวังบอกแล้วนะ <laughs> สิ่งที่ต้องระวังเกิดอุบัติเหตุ ได้ มีปากมีเสียงได้ ทะเลาะวิวาทได้นะคะ กับอะไรนะคะ ไพ่ Devil ขึ้นมานะคะ ไพ่ Devil ขึ้นมาตรงนี้นะคะ Devil มันจะเป็นเรื่องของอบายมุข เรื่องของกิเลส เรื่องของตัณหา นะคะ ราคะได้หมดเลยนะคะ ให้ระวังในเรื่องของ เอ่อ สิ่งที่จะเข้ามายั่วยุนะคะ มันจะมีสิ่งที่เข้ามายั่วยุแล้วทำให้คุณอาจจะตัดสินใจผิดพลาดนะคะ มีการตัดสินใจผิดพลาดหรือทำอะไรผิดพลาดลงไปแล้วทำให้คุณเกิดปัญหาขึ้นมานะคะ เนาะ ปัญหาของคุณนะคะ ปัญหาและการแก้ไขของคุณ ปัญหาของคุณจะมีคนที่ทำอะไรเข้ามาเพื่อหาผลประโยชน์กับคุณ เข้ามาไม่หวังดีกับคุณ หรือว่าเข้ามาแล้วก็มา มาทำอะไรลับหลังคุณนะคะ แต่ให้มองในเรื่องของมีคนเข้ามาหาคุณเพื่อหวังผลประโยชน์และทำอะไรลับหลังคุณมากกว่านะคะ ในเดือนนี้นะคะ ชาวราศีมีนคุณอาจจะอยากพาครอบครัวไปท่องเที่ยวนะคะ พาครอบครัวไปท่องเที่ยว พาครอบครัว ครอบครัวไปหลั่นล้า หรือตัวคุณน่ะอยากไปหลั่นล้า อยากไปอิสระบ้าง เพราะว่าก่อนหน้านี้อาจจะทำงานหนัก ทำงานเหนื่อย ทำงานเยอะ อ่า อยากไปเที่ยวบ้าง แต่ไปเที่ยวยังไงนะคะ ช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์วันหยุดยาวนี้ก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของการเดินทาง ในเรื่องของการขับรถ ในเรื่องของอุบัติเหตุนะคะ ให้ระวังเลยนะคะ แล้วก็ คุณเหมือนเป็นช่วงนี้คุณเหมือน อยากไปท่องเที่ยว อารมณ์ความรู้สึกคุณมาเต็มเลยนะคะ และไพ่ใบสุดท้ายคุณได้ไพ่ Judgment ขึ้นมานะคะ ไพ่ Judgment ขึ้นมาบอกว่า ช่วงนี้คุณได้รับโอกาสดีๆ ไม่ว่าจะเป็นโอกาสดีๆทางด้านการงาน โอกาสดีๆทางด้านการเงินนะคะ มันเป็นเหมือนคุณเพิ่งได้เกิดใหม่ เหมือนคุณได้เพิ่งฟื้นตัวใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ มันเป็นสัญญาณเตือนว่าเดือนนี้คุณได้รับโอกาสดีๆนะ หรือว่าช่วงนี้คุณได้รับโอกาสได้รับสิ่งดีๆเข้ามานะ มันเป็นโอกาสอันที่สองของคุณ ฉะนั้นเนาะ คุณควรจะคว้าโอกาสนี้ไว้นะคะ โอเค นี่คือไพ่โดยรวมของชาวราศีมีนค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บไพ่ชุดนี้ก่อนนะ อ่า เดี๋ยวจะเปิดไพ่ให้ในเรื่องของเจาะลึกในเรื่องของการงานนะ โดยใช้ไพ่สำรับเดิมนี่แหละ นะคะ ในเรื่องของการงาน <coughs> ขออนุญาตสับไพ่ ในเรื่องของการงานนะคะ การงานชาวราศีมีนในเดือนสิงหาคมนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ การงานค่ะ การงานได้ไพ่สองดาบ การงานก่อนหน้านี้บอกแล้วนะว่าไพ่คุณ อ่า ออกมาเป็นไพ่เรื่องการงานค่อนข้างจะยุ่งเยอะนะคะ แต่ถามว่าคุณสู้ไหม คุณก็สู้ คุณไม่ถอย แต่ว่าบางทีบางอย่างมันทำให้คุณลังเลและก็สับสน งานคุณค่อนข้างจะเยอะ แต่คุณสู้ไม่หวั่นนะคะ สู้ไม่ถอยด้วย ได้ไพ่ทางอัศวินถือไม้เท้า แล้วก็เด็กถือไม้เท้านะคะ คุณสู้เรื่องงาน คุณมุ่งมั่นในเรื่องของการทำงานนะคะ เพื่อ เพื่อจะได้มีเงิน เพื่อจะได้มีเงิน เพื่อจะได้มีเงินไปท่องเที่ยว เพื่อจะได้มีเงินหลั่นล้า เพื่อจะได้มีเงินไว้แต่งตัวสวยๆหล่อๆนะคะ อันนี้คือของชาวราศีมีนนะคะ ในเรื่องของการงาน บอกแล้วนะ การงานเดือนนี้ค่อนข้างจะยุ่ง ยุ่งเหยิง บางทีก็ไม่อยากคุยกับใครเลย งานเยอะ งานมาก เหนื่อยไหมเหนื่อยค่ะ เหนื่อย แต่สู้ไม่ถอยก็พยายามเรียนรู้ไปนะคะ ในเรื่องของการงานนะ โอเค <coughs> ในเรื่องของการเงินค่ะ เดี๋ยวมาดูในเรื่องของการเงิน การเงินชาวราศีมีน <coughs> ขออภัย การเงินชาวราศีมีนด้วยไพ่ Temperance นะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงนะคะ เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ ด้วยไพ่ Temperance จะมีการเปลี่ยนแปลงกับคุณในเรื่องของการเงิน ทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ ว้าว ไพ่สวยเลย ไพ่การเงินของคุณนะ ชาวราศีมีน ซึ่งก่อนหน้านี้ ก่อนหน้านี้นะคะ <coughs> ขออนุญาตดื่มน้ำ <coughs> ก่อนหน้านี้นะคะ ชาวราศีมีน ก่อนหน้านี้ชาวราศีมีนนะคะ เนาะ อาจจะแบบคิดเยอะคิดมากในเรื่องของการเงิน อาจจะแบบตึงๆมือหน่อย ฝืดหน่อยอะไรเงี้ยนะคะ ในเรื่องของการเงิน แต่ว่าของเดือนนี้น่ะ การเงินคุณดี การเงินคุณเด่นนะคะ ทำให้การเงินของคุณน่ะ คุณรู้สึกสมบูรณ์ พูนสุขสมบูรณ์พร้อมได้ไพ่แม่นะคะ คุณมีเงินมีทองเหมือนนั่งอยู่บนบัลลังก์สวยๆนะคะ แล้วก็การเงินของคุณช่วงนี้เป็น The Wheel The Wheel of Fortune นะคะ เป็นกงล้อแห่งโชคชะตาของคุณนำพามาแหละ ช่วงนี้นะ กงล้อแห่งโชคชะตานำพามา ซึ่งทำให้คุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีที่ดีขึ้นในเรื่องของการเงินนะคะ โอเค การเงินคุณดีค่ะ มาดูโชคลาภหน่อย โชคลาภ โชคลาภชาวราศีมีน โชคลาภชาวราศีมีนได้ไพ่อัศวินถือเหรียญ ได้ไพ่เจ็ดไม้เท้า ได้ไพ่เก้าเหรียญ ได้ไพ่ อืม เจ็ดถ้วย ถามว่าโชคลาภคุณเด่นไหม ถ้ามองแบบนี้โชคลาภไม่เด่น โชคลาภไม่เด่น แต่เด่นเรื่องการใช้จ่าย <laughs> อ่า หมายถึงว่ามีเงินเข้ามา มีเงินเข้ามือ ได้จ่ายออกไป มีรายจ่ายเยอะ มีค่าใช้จ่ายเยอะ มีเงินเข้ามาก็มีรายจ่ายออกไป แต่โชคลาภของคุณจะอยู่ตรงที่เรื่องงานนะคะ คุณได้โชคลาภจากการทำงาน จากความมุ่งมั่น จากความตั้งใจ จากความขยัน หมั่นเพียรของคุณนี่แหละคือโชคลาภของคุณ แล้วทำให้คุณได้ไปใช้จ่าย ได้ไปแต่งตัวสวยๆหล่อๆนะคะ มีแพลนหรือว่ามีโครงการที่อยากจะทำ อยากจะซื้อนู่นนี่นั่น ที่อยากจะทำอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น อ่า นะคะ ส่วนมากโชคลาภของคุณจะไม่เด่นในเรื่องของการเสี่ยงโชค แต่ถ้าใครอยากเสี่ยง ใครอยากเสี่ยงเลขที่เด่นของคุณมีเลขเจ็ดเลขเก้าค่ะ เนาะ ของชาวราศีมีน เจ็ดกับเก้า เจ็ดกับเก้านะคะ ลองดู ถ้าคนอยากเสี่ยงนะ ถ้าไม่อยากเสี่ยงไม่ต้องเสี่ยง ถ้าเสี่ยงอยาก อยากเสี่ยงเพื่อความสนุกก็ได้นะคะ โอเค บอกแล้วนะ โชคลาภไม่เด่นในเรื่องของการเสี่ยงโชค แต่เด่นในเรื่องของการทำงานนะคะ มาดูในเรื่องของสุขภาพค่ะ สุขภาพของชาวราศีมีน จะเป็นอย่างไรบ้าง ในเดือนสิงหาคม สุขภาพของชาวราศีมีนถามว่าแย่ไหม ช่วงนี้อาจจะมีปวดในช่องท้องได้เนาะ บางคนปวดหลัง ปวดช่องท้อง ปวดหัวเวียนหัวเวียนหน้าบ่อยๆนะคะ เพราะมีไพ่ The Hangman ขึ้นมา แล้วก็ไพ่หนึ่งไม้เท้า แต่ถามว่าเป็นอะไรเยอะไหม ก็ไม่เป็นเยอะ ยังสุขภาพยังได้อยู่ เพียงแต่ว่าคุณจะต้องดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองนะคะ อาจจะมีเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆได้นะคะ อาจจะปวดหัวเวียนหัว ถ้าผู้หญิงก็จะอาจจะมีปัญหาเรื่องกับช่องท้องกับมดลูกอะไรพวกนี้ได้นะคะ โอเค อ่า มาดูไพ่อยากแนะนำ อยากบอกอยากเตือนอะไรชาวราศีมีนบ้างในเดือนสิงหาคม บอกแล้วนะ คุณได้ไพ่ทั้ง Devil ทั้ง The Tower คู่กัน ไพ่บอกว่า อ่า เกี่ยวกับเรื่องของบาปเจ็ดประการนะคะ สิ่งที่ทำให้ สิ่งที่ทำลายมนุษยชาตินะคะ เขาเตือนในเรื่องของการทำลายมนุษยชาติเรื่องอะไร เรื่อง โลภะ <laughs> เรื่องความโลภ ความโกรธ ความหลงนะ ซึ่งคนเรามีได้ทุกคนไหม มีได้ทุกคน แต่ให้ระวังการโมโห โลภ โกรธ หลง พวกนี้ได้หมดเลยนะคะ มันเป็นสิ่งที่ทำให้จิตใจเราว้าวุ่น ทำให้จิตใจเราไม่สงบ แล้วทำให้เราไม่มีสติขาดสติขาดความยั้งคิดนะคะ มันเป็นกิเลส มันเป็นสิ่งเข้ามาเย้ายวน ยั่วยวน แล้วทำให้เราทำให้เราอาจจะมีปัญหาหรือว่า อ่า เสียเงินเสียทองจากตรงนั้นนะคะได้นะคะ ให้ระวังนะคะ สิ่งที่จะเข้ามายั่วยุนะคะ พวกกิเลสตัณหาต่างๆ อบายมุขต่างๆนะคะ โอเค นี่คือไพ่ของชาวราศีมีน เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของความรักกันนะคะ ไพ่ทั่วไปจบแล้วนะคะ ช่วงไพ่จบแล้ว ดูเรื่องเรื่องของทั่วๆไป บอกแล้วนะว่าการทำนายดวงนี้ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ดูอย่างมีสติ ดูเพื่อความบันเทิง ดูเพื่อความสนุก ดู ดูเพื่อเป็นแนวทาง เป็นไกด์ไลน์ในการใช้ชีวิตมากกว่านะคะ ว่าสิ่งไหนที่ควรจะระวังในช่วงนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวขอสัมภาษณ์ มาดูในเรื่องของความรัก ความรักคนโสดก่อนเลยค่ะ คนโสดและคนมีคนคุยและคนมีคู่นะคะ เริ่มจากคนโสดก่อนเลยว่าในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ สิงหาคมนี้ ความรักจะเป็นยังไง ผ่านมาครึ่งปีแล้วนะคะ ความรักคนโสด ได้ไพ่เก้าถ้วย คนโสดถามว่าคุณมีเสน่ห์ไหม คุณมีเสน่ห์ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ ชาวราศีคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ คุณอาจจะคุยกันหลายคนนะคะ คนโสด แต่คุณยังลังเล ยังลังเล ยังโลเลคุณมีคนเข้ามาทำให้คุณรักนะ คุณรักคุณชอบนะ คุณรักคุณชอบเขาเลยแหละนะคะ คนโสดนะ บอกแล้วนะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่มีเสน่ห์ อาจจะมีคุยหลายคนนะคะ คุยหลายคนนะคะ เนาะ เป็นคนที่หว่านเสน่ห์ไปทั่ว หรือว่าคุยหลายคน ตัวคุณนะ เออ แล้วก็ในคนโสด แต่คุณยังลังเล คุณยังลังเล คุณยังโลเล คุณยังแบบสับสนนะคะ เหมือนหาทางออกไม่เจอ หาทางออกไม่ได้ ไม่ ในเรื่องของความรักคุณยังแบบไม่แน่ใจ แต่ถามว่ามีคนเข้ามารักคุณไหม มี มีไพ่ The Lover มีคนเข้ามารักคุณนั่นแหละ แต่คุณยังรู้สึกว่า ได้ไพ่ Queen ถือถ้วยอะ ได้ไพ่ The Lover Queen ถือถ้วยน่ะ ในเรื่องของความรักคุณเหมือน เหมือนมีความรักนะ แต่ว่าคุณยัง ยังไม่ถึงขนาดว่าจะต้องเปิดใจขนาดนั้น อ่ะ ดูสิ ดูซิไพ่นางฟ้าจะบอกว่าอย่างไรนะคะ ไพ่นางฟ้าบอกว่า คุณถอย ตัวคุณน่ะมีความรักนะ แต่คุณถอย เออ คุณจะถอยไปเรื่อย คุณเหมือนกับว่า คุณยังไม่โอเค บางคนบางท่านอาจจะแบบมีประสบการณ์ที่ไม่ดีนะคะ มีประสบการณ์ที่ไม่ดีเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะคะ พอมีคนเข้ามาคุณก็รู้สึกว่าสุดท้ายคุณ คุณก็ยังไม่โอเค ยังรักตัวเอง ยังอยากอยู่กับตัวเองนะคะ ความรักคุณก็เลยถดถอยนะคะ ถอยออกมานะคะ บางคนบางอย่าง เพราะว่าคุณคิดว่าในเรื่องของความรักมันต้องพึ่งพาอาศัยกันได้นะ มันต้องเป็นที่พึ่งที่พา ที่พึ่งพาอาศัยกันได้ แล้วก็ทำให้มีความสุข ทำให้มีความสุข มันไม่ใช่แบบอะไรอย่างนี้นะคะ ความรักคนโสดคุณก็โอเค รักตัวเองต่อไปนะคะ ถ้ามันไม่โอเคสำหรับคุณ คุณก็อยู่คนเดียวแหละ <laughs> นะคะ คนโสด ถามว่ามีคนเข้ามาทำให้รัก แต่มันสุดท้ายมันก็อาจจะยังไม่ใช่นะ มาดูคนที่มีคนคุยหน่อยสิ สำหรับท่านที่มีคนคุยนะ <coughs> คนที่มีคนคุยชาวราศีมีน ได้ไพ่เจ็ดเหรียญ คนที่มีคนคุยช่วงนี้คุณกำลังคิด คุณคิดเยอะ คิดมาก คิดเยอะในเรื่อง มีไพ่หนึ่งเหรียญเข้ามา ว้าว คุณคิด คิดเยอะนะ ในเรื่องของคนที่มีคนคุย ถ้าคุณคุยแล้วคุณก็เหมือนอยาก อยากเริ่มต้น อยากสานต่อ อยากมีครอบครัวที่อบอุ่น แล้วก็ อ่า อยู่กันด้วยความรัก ความรัก ความรู้สึกที่ดีๆต่อกันนะคะ ในเรื่องของความรัก คุณรู้สึกว่า มันไม่ใช่แค่คบกันแล้วจบนะ คบกันนะ มันต้องสานต่อ มันไม่ใช่แค่คุยกันแล้วจบ มันต้องสานต่อ ต้องมีความเข้าอกเข้าใจ มีความอ่อนโยนนะคะ เพราะสุดท้ายแล้วคุณเป็นผู้หญิง เป็นผู้คน เป็นผู้หญิงหรือเป็นคนที่แกร่งนะคะ เพราะว่าด้วยความที่คุณเป็นคนมีเสน่ห์ในตัวเองอยู่แล้ว เป็นคน ดังนั้นคนที่เข้ามาหาคุณ คุณจะต้องเพียบพร้อมนะคะ เพียบพร้อม คนที่เข้ามาหาคุณก็จะต้องเพียบพร้อมสมบูรณ์แบบ ทำให้คุณรู้สึกสมบูรณ์แบบ คุณ คุณอาจจะคาดหวังเยอะไหม <coughs> ในเรื่องของความรักนะ คนที่มีคนคุยนะ อ่ะ เดี๋ยว <coughs> ดูซิว่า คนที่เขา ที่คุณคุยอยู่เป็นไง คนที่คุณคุยอยู่เขาเป็นคน เป็นนักต่อสู้ เป็นคนทำงาน แต่ช่วงนี้เขาอาจจะงานเยอะ เป็นนักรัก <laughs> ไพ่ The Lover ขึ้นมาเป็นนักรัก แต่เขาก็มีความอดทนสูงนะ นะ เขามีความอดทน มีความมุ่งมั่นในเรื่องของ การงานในเรื่องของการงานช่วงนี้ เขาก็รักคุณนะ แต่เขาแบบอยากทำงานก่อน ไพ่ใบสุดท้าย คู่ของคุณไปถึงไหนไหม สำหรับคนที่มีคนคุย มันเหมือนกับว่ามันมีการเรียนรู้กันนะ ในเรื่องของความรักมันเพิ่งเรียนรู้กันอะนะ สำหรับท่านที่มีคนคุยนะ เดี๋ยวเปิดไพ่ ไพ่บอกว่ามันเป็นความรักแบบเด็กๆ <laughs> เออ อ่ะ โอเค ไพ่บอกว่า <laughs> มันเป็นความรักแบบเด็กๆ <laughs> ไม่ใช่เรื่องของความรัก บางทีมันก็ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป เป็นทัน มันเป็นทีละสเต็ป ทีละขั้นตอนนะคะ มันไม่ได้หวือหวาวุบวับขนาดนั้น มีใครบางคนนะ กลับเข้ามาในชีวิตของคุณ คนในอดีตนะคะ กลับเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ บางทีคนที่เข้ามาคุยกับคุณอ่ะ คุณก็อยากมีความคาดหวังเนาะ อ่า อาจจะสลับกันก็ได้ คุณก็อยาก อยากว่าคนที่เข้ามาคุยกับคุณ หรือว่าคุณ คนที่คุณคุยอยู่ คุณเข้าคาดหวังว่าคุณจะเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ สมบูรณ์พร้อมนะคะ มีพ่อแม่ลูกมีความสุข happy ending ประมาณนี้นะคะ แต่ว่าจริงๆแล้ว จริงๆแล้ว เรื่องอย่างนี้นะคะ มันก็ต้องค่อยเป็นค่อยไป ดูสถานการณ์ ดูอะไรหลายๆอย่างด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ อาจจะมีคนเก่าคนเดิมกลับเข้ามาในชีวิตของคุณก็ได้นะ โอเค นี่คือ อ่า สำหรับคนที่มีคนคุยนะ บอกแล้วนะ บางทีมันก็ต้องค่อยเป็นค่อยไป ค่อยๆเรียนรู้กันไป บางทีเราคาดหวังมากเกินแล้วก็ผิดหวัง ฉะนั้นทำอะไรบางที เรื่องเรื่องของความรักไม่ต้องไปคาดหวังกันมากนะคะ รักตัวเอง อ้าว มาดูคนที่มีคู่เนาะ คนที่มีคู่ชาวราศีมีนเป็นอย่างไรนะคะ สำหรับท่านที่มีคู่นะ <coughs> คนที่มีคู่ ได้ไพ่เด็กถือเหรียญ เด็กถือไม้เท้า คนที่มีคู่คุณมุ่งมั่นในเรื่องของการทำงาน มุ่งมั่นในเรื่องของการหาเงิน คุณคิดว่าคู่ของคุณจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นนะ <laughs> มีปาฏิหาริย์บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นทำให้คุณมั่นคงในเรื่องของการงาน คู่ของคุณ คู่ของคุณช่วงนี้ใช้เงินเยอะ <laughs> ใช้เงินเยอะ เงินหามาได้ก็ใช้ออกไปเยอะนะคะ ถามว่าโอเค พวกคุณมีความสุขไหม ก็มีความสุขกันระดับหนึ่งนะคะ เพราะได้ไพ่หนึ่งถ้วย ได้ไพ่สองถ้วยนะคะ เขาก็รักคุณดีนะคะ รักคุณดี ได้ไพ่ The World นะ <coughs> อ่ะ โอเค <coughs> สำหรับคนมีคู่ ก็ยังรักกันดีนะคะ คนหนึ่งมุ่งมั่นในการหาเงิน มุ่งมั่นในการเก็บเงิน มุ่งมั่นในการทำงาน อยากมีปาฏิหาริย์บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ เนาะ แต่ว่าสุดท้ายนะคะ คุณก็อยู่ด้วยกันนั่นแหละ ก็ทำงานเหมือนเดิม <laughs> ทำงานเหมือนเดิม อยู่ด้วยกันด้วยความเข้าใจ มีความสุข มีความเข้าใจ และก็ อ่า มุ่งมั่นทำงานเหมือนเดิม <laughs> นะคะ โอเค มาดูซิ ไพ่บอกว่าไง เขาบอกว่าให้คุณทำเหมือนจีบกันใหม่ๆซิ เฟิร์สกันหน่อยซิ เนาะ นะ ทำให้เหมือนว่าคุณจีบกันใหม่ๆ แล้วก็ให้เวลาเป็นตัวช่วยเหลือนะคะ บางทีเวลามันจะเป็นเครื่องเยียวยา เป็นตัวช่วยเหลือ แล้วทำให้ อ่า <coughs> แฮปปี้ แล้วก็มีความสุข แล้วก็มีบางสิ่งบางอย่าง มีบางสิ่งบางอย่าง <laughs> มีบางสิ่งบางอย่าง มีใครบางคนในอดีตกลับเข้ามาในชีวิตของพวกคุณนะคะ แต่กลับมาแบบไหน อาจจะกลับมาแบบเพื่อน อ่า อาจจะเป็นช่วงเทศกาลกลับมาเจอหน้ากันอะไรประมาณนี้เลยนะคะ ถามว่าโอเคไหม ชีวิตครอบครัวคุณโอเคนะคะ ดี มี มีความสุขนะคะ อันนี้เป็นไพ่รายเดือนของชาวราศีมีนนะคะ ชาวราศีมีนก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็ขอให้ชาวราศีมีนโชคดีมีความสุขและพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ